สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเป้รถกระบะเกรด A มือสองที่เพชรยนต์นะครับ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับวันนี้มีรถกระบะเข้าใหม่สองคันเทียบกันประชันหน้าเลยนะครับเป็นศึกระหว่าง Toyota Revo สี่ประตูยกสูงกับ Isuzu D-Max ยกสูงตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับทางด้านขวาเนาะ ตัวสีทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นสีเกรย์เทาดำทั้งคู่เลยนะครับ ความสวยความหล่อแล้วแต่ชอบนะครับว่าใครชอบแบบไหนเนาะทะเบียนทั้งสองคันนะครับเป็นกรุงเทพหมดแล้วนะครับ เป็นกรุงเทพหมดแล้วนะครับชื่อเจ้าของเป็น บริษัทเพชรยนต์นะครับเพชรยนต์ ดีไซน์ทั้งสองคันนะครับคันทั้งซ้ายด้านซ้ายเนี่ยเป็นรีโวตัวสูงเนาะ กระจังหน้าเขาเนี่ยครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูดำด้านตัดกับตัวโครเมียมโลโก้ของ Toyota นะครับ แต่ ของ ตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี แอล เอ เลยนะครับคันนี้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ โครเมียมเส้นใหญ่ๆตัดกับลายถักตะข่ายสีดำเงานะครับ มันจะเลื่อมๆหน่อยอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ ได้มาเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับส่วนด้านซ้ายจะได้เป็นแบบไฟ multi-reflector นะครับอ่าพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตต่างๆนะครับ สเกิร์ตกันชนนะครับก็จะแตกต่างกันนะครับตัวรีโวจะสูงกว่านิดนึงนะครับประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะถ้าเทียบกันเห็นเนาะจะสูงต่างกันนิดนึงนะครับ ความสวยความชอบแล้วแต่ชอบลูกค้าชอบนะว่าชอบค่ายไหนนะครับ แต่ค่าตัวนะครับบอกเลยนะครับต่างกันอยู่นะครับเพราะว่ารถอ่ะสองคันนี้ เป็น gen ออกมาพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าคันนี้ ทางด้านขวานะเป็น Isuzu นะครับ Isuzu เนี่ย ราคาอยู่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีใหม่มากนะครับรถปีใหม่มากๆเลยนะครับ คันนี้รถคันนี้ปีที่ให้มานะครับรถปียี่สิบเอ็ด แล้วไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์น้อยๆนะครับ ไมล์น้อยๆนะคันนี้สามหมื่นนะครับ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้ พร้อมกับไฟตัดหมอกสปอตไลท์ด้านล่างเห็นไหมครับความสวยของเขานะครับส่วนทางรีโวนะครับ รีโวเนี่ยจะยังไม่มีนะแต่เขาทำชุดนำทางมาให้แล้วเป็น body มาให้แล้วสามารถติดเพิ่มได้นะครับอ่า ใครชอบแบบไหนนะครับก็ เลือกมาได้เลยนะครับส่วนคันนี้นะครับ ราคาเนี่ยห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผ่อนประมาณหนึ่งหมื่นนะครับหมื่นกว่าบาทอ่า ผ่อนมาพอเลยห้าแสนหนึ่งหมื่นเฮ้ยขออภัยครับผ่อนประมาณหนึ่งหมื่นพอๆครับทั้งสองคันนะทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาเจาะลึกกันในแต่ละคันนะครับ เริ่มด้วยทางด้านซ้ายเลยนะครับ ทางด้านซ้ายไปดูเลยครับ กระจังหน้าเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูสีดำเงาเอ้ยดำด้าน ตัดลายตะข่ายแบบนี้นะครับ ความสวยความเดิมของเขานะครับ เดิมๆไม่ต้องแต่งอะไรสวยอยู่แล้ว ยกสูง ขับนิ่มวิ่งสบาย ต้องรีโวนะครับ ตัวเครื่องของเขานะครับ แน่นอนครับแรงกว่าแน่นอนเพราะว่าเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ E Entry เลยนะ จะต่างกับตัวอีกครั้งคันหนึ่งก็คือเป็น หนึ่งจุดเก้า ดี แอล เอ นะครับ คันนี้ สองจุดสี่ เนี่ยก็คือเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ใช่ไหม หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าม้านะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบฮาโลเจนนะครับ หลอดใสๆสวยๆ เดิมๆ เนียนๆ นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ซื้อไปก็ขับขี่ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวแม็กกระยางที่ให้มานะครับ คันนี้แม็กใหญ่ๆ ล้อโตๆ ยางเมี่ยมๆ แม็กดำเมี่ยมน็อตหกรูนะครับ ยางที่ให้มาเป็นยางของโยโกฮาม่าเลยนะครับ ยางโยโกนะ ยางโยโกดอกเหลือๆนะครับ ดอกเหลือๆมาเป็นยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด เห็นไหมครับ นี่ขอบ สิบเจ็ด ดอกเหลือๆ เนื้อเน้นๆ ใช้ยาวๆครับ เป็น Toyota Revo เลยครับ สี่ประตูยกสูง ดูทางด้านซุ้มนะครับ ภายในซุ้มล้อโช้คต่างๆ ยังเป็นโช้คเดิมโรงงานนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ค รอยซีลทางมะพร้าวต่างๆ อยู่ครบเดิมสนิทแบบนี้ นี่แหละครับ รถเกรด A ของเพชรยนต์นะครับ ส่วนคันนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เขาแต่งเจ้าของเดิมนะเขาแต่งมาจะมีเป็นแบบบาร์เหยียบนะครับ เป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเหยียบ ไม่ต้องกลัวแตก ไม่ต้องกลัวหักเลยนะครับ เป็นเหล็กมาเลยนะครับ แข็งแรงอึดถึกทนนะครับ ส่วนไฟนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ติดมาอยู่ที่กระจกนะ ไฟเลี้ยวติดที่กระจกนะครับ อ่า กระจกเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับ โครเมียม อ่า พร้อมโลโก้ Hilux Revo ด้วยเป็นตัวโครเมียม แล้วหูจับคันนี้นะครับ หูจับนะ เป็นโครเมียมเช่นกัน อ่า ปิดประตูแน่น ประตูไม่ตกเลยนะครับ ตัวฟิล์ม ตัวกระจกต่างๆ เป็นของเดิม โตโยต้า ได้เดิมๆของเขามาเลยนะครับ ตัวคิ้วกันศาสตร์ต่างๆ คิ้วเป็นสีดำๆนะครับ ดูให้มีริ้ว มีสัน มีคม เล่นมุม ให้ดูหล่อ ดูดี อ่า ในส่วนถัดไปนะครับ เรามาดูโครงสร้างของคัสซีกันบ้างนะครับ คัสซีนะครับ คัสซีที่สำคัญเลยต้องดูนะครับ ว่าเลขจะมันจะมีเลขของเห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นนะครับ มันจะมีเลขตัวเครื่องนะ เลขตัวเครื่องตัวถังนะครับ ตัวโครงเนี่ยจะต้องตรงกับในเล่มนะ ถ้าคันไหนไม่ตรงนะครับให้สันนิษฐานเลยแล้วคันนั้นอาจจะมีเคยโดนตัดต่อตัวรถมานะครับ ระวังไว้ด้วยนะครับ ใครซื้อรถต้องดูให้ดีแบบนี้นะครับ เราเช็คให้หมดแล้ว สองร้อยสี่สิบเจ็ด จุด สองร้อย กว่าจุดนะครับ ลูกค้าไว้ใจได้ครับ ดอกเหลือๆเน้นๆแบบนี้สะพานยางเหลือๆแบบนี้ครับ นี่นะครับ เอาไปใช้ยาวๆ ซื้อกับเราสบายใจได้นะครับ ตากงตะไก่ อยู่ครบจบสนิท แนบชิดกันนะครับ เดิมๆแบบนี้ ไว้ใจได้ครับ ซื้อกับเราสบายใจได้อ่า โลโก้ด้านท้ายเป็น Prerunner นะสี่ประตูยกสูง สีเนียนๆเดิมๆ สนิทไม่เคยเอาไปกับสี ไม่เคยเปลี่ยนสี ไม่เคยเปลี่ยนตัวถังเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนหูจับ ของ บานท้ายนะครับ อ่า เป็นแบบโครเมียม เนียนๆสวยๆนะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ส่วนไฟท้ายที่ให้มานะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วด้วยนะ แอล อี ดี เห็นไหมเลขสามเลยไหมเห็นไหมครับ เลขสามสวยๆเลยนะ ทั้งซ้ายและขวาครับอ่าส่วนไฟเลี้ยวไฟหรี่จะเป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะครับ ทั้งสองดวงอ่าพร้อมกับโลโก้ของ Toyota Hilux Revo Prerunner นะ สภาพสวยเนียนสนิท ไม่มีรอยตรงรอยแตกอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ ตัวบาร์บันไดเหยียบนะครับ บันไดเหยียบด้านหลังโครเมียม สีเนียนสีเดิมสนิมไม่ขึ้นนะครับพลาสติกพลาสติกต่างๆ อยู่ครบแบบนี้นะครับ อาจจะมีรอยเหยียบนิดนึงนะครับ เพราะมีการถ่ายไปรีวิวเนาะ ทะเบียนที่ให้มานะหนึ่งขอตหกเจ็ดแปดสองกรุงเทพมหานครนะครับ ทะเบียนลูกค้าอยากจะไปเปลี่ยนเองก็ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เพราะว่า ซื้อไปก็ทะเบียนนี้ได้เลยนะครับ อ่า สภาพไฟทงไฟท้ายอยู่เดิมครบสนิทเนียนสวยน่าใช้นะครับ รถบอกตรงครับ รถดูหล่อ ดูแข็งแกร่งอึดถึกทนดุดันมากๆเลยนะครับ โครงสร้างต่างนะครับ โครงคัสซงคัสซีสีเดิมสนิทของเดิมโรงงานเลยนะครับ แบบนี้แหละ ยางอะไหล่อยู่ครบ อ่ะส่องให้ดูครับยางอะไหล่อ่าเอาเรียกว่าส่องทุกมุมดีกว่าครับ แหนบอะไรอยู่ครบเหมือนเดิมเนาะอ่ารถคันนี้เขาออกแบบมานะครับแหนบเป็นสองเนาะแหนบสามอ่ะสาม มีโช้คซับทำให้การขับขี่เวลาโดนหลุมอะไรมันจะซับแรงเหมือนกับคุณขับ เอส ยู วี เลยนะครับ อันนี้เราไปดูในส่วนของภายใน กันบ้างครับ เปิดปุ๊บไป ภายในนะครับ สะอาดสะอ้าน เป็นสีดำหนังนะอ่ากับหนังกำมะหยี่นะ สวยเนียนน่าใช้นะครับ ผมจะมองจะจะให้มองจากด้านหลังนะจะได้เห็นแบบโอเวอร์วิวเลยนะครับ นี่ มีที่ว่างนะครับ จะเป็นเบาะนั่งห้าคนก็ได้ หรือจะเป็น เอาไว้นั่งวางแก้วก็ได้นะครับ อ่า เป็นเบาะกำมะหยี่นะ แล้วมีคันนี้มีคาร์ซีทด้วยนะครับ อ่า ฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ จอ แอล ซี ดี แปด นิ้วนะครับ โหมด channel ปรับ สี่ ระดับเกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้มีโหมดของ Eco Mode แล้วก็โหมดเป็นโหมด Power นะครับ อ่านี่คือสิ่งที่เขาให้มานะครับ ส่วนด้านหลังคานะครับจะมีไฟเนาะไฟในการหาของตอนกลางคืนนะครับ นี่มีช่องเก๊เก็บของนะครับ แล้วก็ปิดกดปิดได้เลย อ่าแล้วตรงนี้ก็จะมีเก๊เก็บของหนึ่งใบนะครับ ช่องเก๊เก็บของหนึ่งใบตรงนี้นะครับอ่าเอกสารต่างๆภายในรถอยู่ครบๆนะครับ เข้าศูนย์ warranty ตลอดนะรถคันนี้การันตีรถดีรถเดิมนะครับ จากโรงงานเลย คราวนี้เราไปดูกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างครับ อ่าเรามาเรามาต่อกันนะครับในส่วนของภายในเครื่องยนต์นะครับ เห็นชัดๆแจ่มๆเลยนะภายในเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มไม่มีรอยแตกอะไรทั้งสิ้นเนาะบงแบตเตอรี่อยู่ครบนะครับ รอย mark ต่างๆ อยู่ครบเดิมสนิทจากโรงงานเลยนะครับนี้ได้เบรกมาเป็น เอ บี เอส ด้วยนะอ่า หัวน็อตต่างๆ อยู่ครบฝากระโปรงอยู่ครบเลยนะ เนี่ยรถไม่เคย โดนถอดฝากระโปรงไปทำสีแดงสิ้นเนาะรถไม่เคยโดนย้อมแมวแดงสิ้นเลยนะครับ ดวงฟงดวงไฟต่างๆอยู่ครบนะครับน็อต อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยไขนะครับน็อตรูกลมคมกริบแบบนี้นะครับผม คิว ซี เช็คให้หมดแล้วนะ เนี่ย คิว ซี หัวน็อต อาร์ แอล อยู่เดิมครบแบบนี้นะครับนี่แหละรถมือสองเกรด A ของเพชรยนต์นะครับ เป้ขาจะรถเกรด A คุณภาพนะครับโครงสร้างต่างๆตัวถังตัวเดิมแบบนี้ รถสวยเดิมแบบนี้นะครับน่าใช้น่าซื้อนะครับ ผ่อนแค่หมื่นเดือนละหมื่นนะครับเดือนก็หมื่นกว่าบาทเองนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถไมล์หกหมื่นกว่าโลนะครับ ไมล์หกหมื่นกว่าโลเองนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบเดิมสนิทแบบนี้นะครับนี่เดิมๆไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยแน่พิสนิทกันนะครับ โอเคครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันตัวที่โครงสร้างของตัวรถกันบ้างนะครับโครงสร้าง อของประตูต่างๆประตูซ้ายประตูขวานะครับตามหัวน็อตต่างๆนะว่าอยู่เดิมไหมไปดูเลยครับ ก่อนจะไปดู โครงสร้างหลักนะครับผมให้ดูเนาะพวงมาลัย multifunction เนาะมี cruise control ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูที่หน้าจอครับเป็นมาตรวัดแบบเรืองแสงนะ มาตรวัดเรืองแสงนะครับที่ max speed ที่ หกพัน รอบนะ ตัวให้ดูที่สำคัญดูไมล์ครับไมล์หกน้อยมากๆ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ กับ max speed อยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรพร้อมเกบอกวัดน้ำมันนะครับอ่ากุญแจเป็นกุญแจ key แบบนี้นะนี่ key ไขแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยพร้อม key ไขนะครับ โอเค มาคราวนี้เราไปดูกันที่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับอย่างแรกเลยผมแงะให้ดูนิดนึงอย่างเงี้ยให้ดู เม็ดอาร์คต้องเรียงสวยเดิมสนิทแบบนี้นะครับนี่รถเกรด A มือสองต้องแบบนี้ครับเดิมๆไม่เคยโดนนะครับ โครงสร้างหลักต่างๆไม่เคยเดิมแบบไม่เคยโดนแบบนี้นะครับ ลูกค้าจะซื้อซื้อรถสักสักคันหนึ่งนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงสี่ประตูที่สวยน่าใช้นะครับ อ่า ดูจุดแรกแล้วไปกระจกไฟฟ้ารอบคันด้วยคันนี้ บริษัทเราเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับเพชรยนต์เนี่ยให้ดูนะเพชรยนต์เนี่ย เพชรยนต์เห็นไหมครับ เปิดมา ยี่สิบสาม ปีนะครับการันตีรถเกรด A แน่นอนนะครับตามนโยบายของเรานะครับรถสวยคุณภาพเกรด A เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ รถต้องสวยต้องดีนะครับเราถึงขายนะครับไม่โดนย้อมแมวแน่นอนถ้าซื้อกับเรานะครับโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับรถดีรถเดิมไม่โดนแน่นอนคุณต้องมาซื้อกับเป้ครับเป้เพชรยนต์เบอร์ด้านล่างนะครับย้ำอีกทีนะ ไม่ต้องเลี้ยงสวยแบบนี้เดิมๆแบบนี้ครับนี่แหละครับเกรด A หัวน็อตต่างๆอยู่ครบแน่ชิดสนิทกันนะครับ หัวน็อตเนี่ยต้องดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตต้องดูนี่นี่นี่ต้องเดิมสนิทแบบนี้เลยนะครับอ่า โอเคเราไปดูที่ฝาท้ายกันบ้างไป เมื่อกี้ไม่ได้เปิดฝาท้ายให้ดูนะ เปิดมาปุ๊บอ่ะอย่างแรกดูเลยครับ หัวน็อตต่างๆอยู่เดิมครบสนิทแบบนี้เลยนะครับอ่า ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบเหล็กรอยปั๊มต่างๆอยู่ครบแบบนี้นะ นี่คือรถเกรด A ของเพชรยนต์นะครับเป้ขายรถเกรด A นะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับจะต้องไม่เสียหายใดทั้งสิ้นนะ ถ้าโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเสียหายผมไม่ขายนะครับบอกก่อนเลยนะครับ อาจจะมีเลี้ยวเฉี่ยวชนธรรมดาธรรมดาแบบนี้ครับไม่เป็นไรนะครับลูกค้าต้องซีเรียสเนาะนั้น นี่ครับรอยเชื่อมตะเข็บต่างๆต้องเลี้ยงสวยแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ แม็กไลเนอร์นะผมบอกเลยเนียนกริปสวยจัดประหลัดบอกเลยนะครับเป้บอกเองด้วยนะครับ แม็กไลเนอร์เนี่ยจะบอกให้รถเป็นรถสี่ประตูเนี่ยส่วนใหญ่คนเขาไม่ได้เอาไปแบกกันนะครับเขาเอาไปรถครอบครัวนะครับ พอต่อไปครึ่งนึงก็เป็น รถ Fortuner ได้แล้วนะครับ ต่างแค่เป็นเอาไว้บรรทุกนิดๆหน่อยๆเองนะครับดังนั้นแม็กไลเนอร์ก็สวยเนียนกริบสนิทกันแล้วหนิมไม่มีขึ้นนะครับมีแต่ฝุ่นเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับคราวนี้ นี่ครับปิดเบาๆสบายก็ติดแนบชิดไม่มีหลุดไม่มีหย่อนไม่มีคลอนแล้วนะ นี่แหละครับรถเกรด A คลิปนี้จบไปแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับจะเป็นคลิปแยกนะ ของ Isuzu นะครับเรา จะมาดูข้อดีของรถอีกคันหนึ่งเนาะข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับแล้วแต่ชอบนะ ใครชอบคันไหนก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับส่วนคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะสี่ประตูยกสูง Prerunner นะครับ สภาพสวยเนียนกริบแบบนี้นะครับใครสนใจรีบโทรมาเลยออกได้ทุกอาชีพนะเกษตรกรเจ้าที่พนักงานต่างๆรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทเจ้าของกิจการออกได้หมดครับจะทำธุรกิจอะไรก็ออกได้นะครับขอแค่มีอาชีพชัดเจนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ